กราบสวัสดี เพื่อนเพื่อน เพจพระเครื่องจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกท่านนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรายังอยู่ในช่วงโควิดกำลังระบาดนะครับ ขอให้ทุกท่านระมัดระวัง ตัว ให้มากขึ้นกว่าเดิม ก็เหมือนกับที่ทางราชการเขาบอกให้เราต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ก็ต้องปฏิบัติตัวให้เคร่งครัดเพื่อให้ โรคนี้โรคระบาดนี้ พ้นไปจากเราให้ได้ภายในปีนี้ วันนี้ผม มีเวลาว่าง ก็เลยทำคลิปขึ้นมา ชุดหนึ่ง เป็นคลิปที่ผมนำพระเครื่องของจังหวัดนครศรีธรรมราช มาแนะนำให้เพื่อนๆได้เห็นได้รู้จัก ได้มักคุ้น เพราะว่าบางครั้งเนี่ยไอ้พระเครื่องของจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่บางบางคนก็เห็นแล้ว ผ่านตาไปแล้ว บางคนก็ยังไม่เห็น บางคนก็ยังไม่เห็นนะครับว่าลักษณะพระเครื่องที่ของคณาจารย์ได้สร้างไว้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่มีอะไรบ้าง งั้นก็เรามาเริ่ม <coughs> พระองค์แรกเลยนะครับ อย่างองค์นี้ครับ นี่ครับ ไม่ทราบ แฟนๆ พระเครื่องคนไหนเคยเห็นบ้าง พระราชไพศาลมุนีวัดท่าโพนะครับหรือเจ้าคุณไพศาล สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นเหรียญรูปไข่ นะครับ สภาพเหรียญสวยมะสวยงามมากยังไม่ได้ใช้เลย นะ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นของวัดท่าโพจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเจ้าคุณไพศาลนี่ถิ่นกำเนิดเดิมเป็นชาวจังหวัดเชียนเป็นชาวอำเภอเชียรใหญ่นะครับ มาเป็น เจ้าอาวาสวัดท่าโพ หลังจากที่เจ้าคุณม่วง ถึงแก่มรณภาพ และท่านก็รับตำแหน่งนี้มาตลอดนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นับว่าเป็นเหรียญปีลึกพอสมควรนะครับ เพื่อนท่านใดที่เคยเห็นเคยเช่าหา ก็เก็บรักษาไว้ดีนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ค่อนข้างจะหายากสักหน่อยนะครับ นี่นะฮะ เจ้าคุณไพศาลมุนี หรือ พระราชไพศาลพระราชไพ พระราชไพศาลมุนีนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ องค์ต่อไปนะครับ ที่จะนำเสนอท่านในวันนี้ เป็นเหรียญของ พ่อท่านศรีสุข นะครับพ่อท่านศรีสุขวัดจังหูน ก็อยู่ทางไปเชียนใหญ่นี่เองนะครับเหรียญนี้ผมได้มา เมื่อช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าตอนนั้นผมไปเที่ยว บริเวณแรกๆนั้นก็เลย เข้าไปเยี่ยมวัดจังหูน ก็ไม่เห็นท่านสมภารท่านเจ้าอาวาสนี่กำลัง รักษาตัวนะครับโดยการต้มยาอยู่นะ บังเอิญผมมี วิชาความรู้ทางด้านแพทย์แผนไทยบ้างก็เลยแนะนำท่านไป ในการรักษาโรคที่ท่านเป็นอยู่ ท่านก็เลย ชื่นชม เห็นว่าผมแนะนำท่านไปทำนองที่ดีๆอย่างนี้ก็เลยล้วงในย่ามหยิบเหรียญนี่มาให้ผมนะครับ เป็นเหรียญของพ่อท่านศรีสุข วาจาสิทธิ์นะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในงานผูกพัทธสีมาวัดจังหูนนะครับเป็นเหรียญ ทรงน้ำเต้าเล็ก ทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ นี่นะ สวยงามมาก นะครับ พ่อท่านศรีสุขนะครับ ใครมีก็ นำมาชมกันบ้างนะ องค์ต่อไปครับ นี่ครับ ใครรู้จักบ้างไหม เหรียญอาจารย์เต้งครับ วัดรามประดิษฐ์ ปีสร้าง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ เป็นเหรียญของอำเภอปากพนังนะครับว่ากันว่า อาจารย์เต้งนี่ก็เป็น มีพรรษาแก่กว่าพระท่านเขียว หน่อยหนึ่งพูดง่ายๆว่าเป็นระดับเป็นคือเป็นอาจารย์ของพระท่านเขียวอีกทีหนึ่งนี่เป็นเป็น ตำนานที่เขาเล่ามาเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดอะไรมากมาย รู้แต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญของอำเภอปากพนัง เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะงดงามมากเป็นเหรียญทองแดง รมดำ นะครับสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็เป็นสร้างปีเดียวกับที่ของเหรียญพ่อท่านเขียวด้วยนะครับ นี่นะครับ ทองแดงรมดำนะครับวัดรามประดิษฐ์อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ในเกณฑ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะดูดูให้ดีๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเหรียญเก้นะ ยังไม่มีเหรียญเก้ยังไม่เห็นเหรียญเก้ แต่ว่า เป็นเหรียญที่น่าเก็บเหรียญหนึ่งเหมือนกันนะครับ ท่านที่ไม่เคยเห็นหรือว่ามีแล้ว ก็ พิจารณาใหม่ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะจะที่จะ สวยงาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มากเลยทีเดียวนะครับ อาจารย์เต้งนะครับ วัดรามประดิษฐ์ นี่ฮะ องค์ต่อไปครับ นี่ครับ พระศรีธรรมราชมุนี หรือพระครูกาแก้ว เป็นเหรียญ ทรงเสมา ที่ระลึก ในงานพระราชทานเพลิงศพเมื่อปี สองสี่เก้าเก้า นะครับ เหรียญนี้ได้ข่าวว่าพ่อท่านคล้ายเป็นผู้ปลุกเสกด้วยนะ พ่อท่านคล้ายเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ เป็นเหรียญที่ ผมก็ ไม่ได้เช่าหาเลยครับมีคนมอบให้นะ มีคนมอบให้ด้วยนี่ครับชิตังเมชิตังเมอ่านี่ครับ เป็นเหรียญพระทานเพลิงศพสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับ พ่อท่านคล้ายปลุกเสกนะครับ พูดง่ายเป็นเหรียญตาย ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเหรียญหนึ่งที่ได้รับความนิยมพอสมควรทีเดียวนะฮะ นี่ครับชิตังเมชิตังเม สองสี่เก้าเก้านะครับ ดูใหม่ทีนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญพระครูกาแก้วนั่งเต็มองค์ครับ นี่ครับ น่าเก็บสะสมนะครับ ไปกันต่อนะครับองค์ต่อไปครับ นี่เหรียญนี้ไม่ทราบใครเคยเห็นมั่งไหม อุปัชฌาย์พุ่ม วัดคีรีกันอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของอุปัชฌาย์พุ่มหรือพ่อท่านพุ่ม วัดคีรีกันนะครับ ฉลองอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ เจ็ดสิบสอง ปี พ่อท่านพุ่มเป็นเหรียญรุ่นแรกนะฮะ ท่านเป็น เจ้าอาวาสต่อจากพระครูคีรีกัน ซึ่งเป็น สมภารองค์ก่อนนะครับซึ่งเหรียญของท่านมีราคาแพงมาก นี่ของ พ่อท่านพุ่ม วัดคีรีกันนี่ครับ มีผิวไฟประปรายนะครับค่อนข้างจะสวยทีเดียวครับเพราะเป็นเหรียญที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ นี่นะ ดูแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับ สวยนะครับเหรียญไม่ได้ใช้นะครับ องค์ต่อไปครับ รู้จักไหมครับ ยอดขุนพล พ่อท่านบุญรอด วัดประดู่ นี่นะครับว่ากันว่ายอดขุนพลนี้ เป็นต้นแบบของยอดขุนพลอาจารย์นำ ที่นำไปถอดแบบ เป็นพระของอาจารย์นำ นะครับแต่ของอาจารย์นำนี่ด้านหลังนี่เป็นยันแต่ของ พ่อท่านรอดนี่ ด้านหลังเรียบนะครับด้านหลังเรียบไม่มียันไม่มีอักขระและอักขระใดๆปรากฏอยู่เลย นี่นะครับ สร้างประมาณคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่ ห้าร้อยห้า นะครับเป็นยอดขุนพลของ พระท่านรอดวัดประดู่นะครับ วัดประดู่นี่ครับ เก่ามากทีเดียวครับเก่ามากทีเดียว นี่นะ ไม่ทราบใครเคยเห็นบ้างไหมยอดขุนพลเนี่ย อาจารย์นำ วัดดอนศาลาเอาไปเอาไปถอดแบบนะครับเป็นยอดขุนพลของอาจารย์นำแต่ด้านหลังเป็นยัน นี่นะนี่คือนี่คือรุ่นแรกๆของยอดขุนพลทางภาคใต้ทีเดียว นะครับ เอาไปกันต่อนะครับ นี่ครับ พระปิดตา พ่อท่านเขียว บางท่านเห็นพระปิดตานี้แล้วคงจะนึกฉงนสนเท่ว่าพิมพ์นี้มีด้วยหรือ ก็ขอบอกให้ท่านทราบว่ามีนะครับแต่ออกที่วัดนันทาราม ช่วงนั้นผมไปเที่ยวที่ปากพนังก็เลยแวะที่วัดนันทารามตอนนั้นท่านมหาสว่างเป็นเจ้าอาวาสอยู่ ก็เลย นำพระปิดตานี้ให้ผมมาหนึ่งองค์นะครับสนนราคาค่าเช่าตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะห้าสิบบาท ใน การสร้างครั้งนั้นก็มีอยู่ด้วยกัน หลายอย่าง สองสาม อย่างนะครับจะเป็นเป็นเหรียญของพระครูนนท์ พิมพ์ย้อนยุค สองพันห้าร้อยหก นะฮะ เป็นพิมพ์ย้อนยุคแล้วก็เป็นพิมพ์ พระเนื้อผงพิมพ์สี่เหลี่ยมรูปเหมือนพิมพ์สี่เหลี่ยม แล้วก็มีพระปิดตาองค์นี้ลักษณะคล้ายๆกับ พระปิดตา แถวชลบุรี พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดชลบุรีนะครับ เป็นเนื้อผงสี เทา นะครับสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ ตอนนั้นเป็นสิ่งที่ท่าน มหาสว่างเป็นผู้ยืนยันว่าเป็นพระปิดตาของพระท่านเขียวมาทำพิธีปลุกเสกไว้ด้วยครับ นี่ครับ ลักษณะคล้ายๆกับวัดเครือวันนะลักษณะใกล้วัดเครือวัน สวยงามมาก เอาไปกันต่อนะครับไปกันต่อ นี่ครับ เป็นเหรียญของ สังฆรักษ์สังฆรักษ์พระครูสังฆรักษ์บุญเลื่อนนะครับวัดวังรีบุญเลิศ อำเภอถ้ำพรรณรานะครับ นี่ น้อยคนที่รู้จักนะครับ พ่อท่านบุญเลื่อนนะครับวัดวังรีบุญเลื่อนบุญเลิศนะครับที่ อำเภอถ้ำพรรณรา นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังไม่ระบุพศนะครับแต่ว่าเข้าใจว่า น่าจะ สร้างเมื่อประมาณปี สองพันห้ ร้อย ยี่สิบ กว่าๆนะครับ ตอนนั้นยังเป็นอำเภอฉวางอยู่เลยนะ นะครับ นี่ครับ พระสังฆรักษ์ บุญเลื่อน ผมไปที่วัดท่านตอนช่วงนั้นนะท่านให้เหรียญนี้ผมมาแล้วก็ ให้พระสังกัจจายที่ท่านแกะกับมือมาให้ผมอีกองค์หนึ่งเป็นอย่างนี้เป็นพระเนื้อไม้เลยนะ นี่ท่านให้ผมมา เป็นสังกัจจายท่านบอกว่าท่านแกะมากับมือเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ทราบไม้อะไรเนี่ยผมยังนึกไม่ออกนะครับ เอาองค์ต่อไปนะครับ พ่อท่านหีดวัดเพียนนะครับ นี่เป็นเหรียญพ่อท่านหีดวัดเพียน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านที่สร้างขึ้นมา ในช่วงนั้น ผมส่วนใหญ่แล้ววันอาทิตย์เนี่ยเป็นช่วงเวลาว่างเนี่ยผมมักจะ ตุรัดตุเร ไปเที่ยวตามวัดตามวาในช่วงนั้นช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นไปเนี่ยชอบมากทีเดียวกับการไปเที่ยววัด และตอนนั้นคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงก็ยังมีชีวิตอยู่เช่นพ่อท่านเพียรองค์นี้ พ่อท่านแก่นเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันด้วยพ่อท่านคลิ้งเนี่ยก็แวะเยี่ยมเยี่ยมเยียนเป็นประจำนะครับ องค์นี้ ผมไปเจอท่านพอดีนะครับพ่อท่านเพียร พ่อท่านหีดวัดเพียรเนี่ย ก็ถามของดีจากท่านท่านก็เลยบอกว่าเหรียญที่วัดนั้นไม่มี ให้ผมไปเช่าที่อำเภอร่อนพิบูล คือมีโกอะไรไม่รู้แก เป็นผู้รับเหรียญนี้มา ก็ผมก็ไปตามนั้นนะครับ ไปเช่ามาหนึ่งเหรียญ ราคารู้สึกว่าจะสามสิบบาทนะค่าเช่าบูชานะครับนี่ครับ พ่อท่านหีดวัดเพียร ด้านหลังครับ เหรียญไม่ได้ใช้นะครับมีผิวไฟอยู่นิดๆค่อนข้างสวยทีเดียวครับ อธิการหีดวัดเพียรนะครับ ใครมีก็เก็บเอาไว้นะครับต่อไปมีอนาคตแน่นอนนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ องค์ต่อไปนะครับ พระครูวิสุทธิจารี พ่อท่านพุ่มวัดจันพอ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม วงการเขาเรียกเป็นเหรียญรุ่นสอง ของพ่อท่านพุ่มวัดจันพอ ผมเองก็ ยึดถือหลักตามนั้นมาเขาว่ารุ่นสองก็รุ่นสองนะครับ ก็จำได้ว่า ก็ประมาณปีนะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยผมก็ไปแวะเยี่ยมที่บะที่วัดนะครับ ท่านเจ้าอาวาสท่านก็ ให้ผมนี่เข้าไปเอาเลย เป็นเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากว่าเหรียญเนี่ย ท่านฝังเอาไว้ในทรายนะ ท่านฝังเอาไว้เลยนะครับให้ผมไปคุ้นไปไปไปคุย ขุดออกมาเลย ตอนนั้นไปกันสามคนก็ได้กันสามเหรียญต้องไปเอาในทรายนะครับที่ท่าน ที่ท่านใส่ไว้ในกล่องอะแล้วทรายทับถมขึ้นมา เราก็ไปคุยมันยังนึกแปลกใจว่าท่านทำอย่างนี้มันมี เนื่องเหตุผลอะไรขึ้นมา นี่นะครับ ระบุปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ ที่ระลึกทำบุญครบ แปดสิบสี่ ปีนะครับ เป็นเหรียญคล้ายๆกับเหรียญรุ่นแรกนะครับคล้ายๆกับเหรียญรุ่นแรก ปีสองสี่แปดห้า แต่เป็นเหรียญทรงตื้นด้วยนะครับตื้นเป็นเหรียญตื้น สวยงามไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ นี่นะ พ่อท่านพุ่มวัดจันทร์พอนะครับ เหรียญรุ่นสองนะครับ องค์สุดท้ายที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับนี่ครับ ไม่ทราบใครเคยพบเคยเห็นบ้างไหม พระเนื้อว่าน พ่อท่านน่วมวัดหลวงครูพิมพ์เล็ก พิมพ์ที่หายากที่สุด ในบรรดาพระเครื่องของท่านที่ท่านสร้างขึ้นมา นี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับสร้างน้อยมาก ผมได้มาสององค์นะตอนนั้น ท่านให้มากับมือเหมือนกันนะเพราะว่า เราไปกัน ส่วนใหญ่แล้วท่านจะแจกเฉพาะเหรียญ พิมพ์ใหญ่ รูปเหมือนหลังพระอานนท์ แต่นี่เป็นพิมพ์เล็ก นะครับเป็นพิมพ์ที่หายากที่สุดนะครับสร้างน้อยมาก น้อยคนที่จะที่จะมีพิมพ์นี้เอาไว้ เป็นรูปเหมือนของท่านนี่หน้าตานี่คล้ายกับ พระท่านน่วมเลยนะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของ พระอานนท์คล้ายๆกับพิมพ์ใหญ่ นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว พระของท่านน่วมเนี่ยนะถ้าใครที่ต้องการจะศึกษา ว่านปู่ทวดว่านเก้าเจ็ดเนี่ยครับ ให้มาดูซื้อของมาซื้อ ซื้อพระของอาจารย์น่วมไปสักองค์นะไปดูเนื้อในใกล้เคียงกับปีเก้าเจ็ดปู่ทวดเก้าเจ็ดมากทีเดียว เพราะว่าในการสร้างพระของพระท่านน่วมตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ย การจัดหาว่านเนี่ย ก็จะหาว่านนี่ใกล้เคียงกับปีเก้าเจ็ดมากคือมีว่านสารพัดว่าน ที่เอามาทำเป็นกฎเป็นพิมพ์พระท่านน่วมอย่างพิมพ์อย่างพิมพ์นี้พิมพ์เล็กนี่ ก็มีเนื้อหาใกล้เคียงกับ ทวดเก้าเจ็ดเหมือนกัน นะครับ มันจะมี เนี่ยครับ มีความคมชัดมาก มีเม็ดแดงเม็ด เม็ดขาวเม็ดดำนี่เยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับ หน้าตานี่แกะได้สวยมากครับแกะได้สวยมากและเป็นพิมพ์ที่หายาก อยากจะให้ เพื่อนๆจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่นะครับ หาไว้ใช้สักองค์ นะครับเพราะท่านน่วมนี่ เพราะ เป็นพระที่ดีมากทำพิธีได้ปลุกเสกได้ดีมาก และก็เป็นพระที่ สร้างในวัดนะครับ มีชาวบ้านนี่เข้ามากดพิมพ์กดอะไรสมัยนั้นนะ เยอะแยะเลยนะครับ และพิมพ์เล็กนี้เป็นพิมพ์ที่หายากที่สุดนะครับ ก็อยากเชิญชวนให้กับ เพื่อนๆที่เป็น สมาชิกแฟนพระเครื่องจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย หันมาใส่ใจหันมาเก็บพระนครศรีธรรมราชกันเถอะครับ เพราะว่ายังมีอาจารย์หลายท่าน ที่มีอาคมแก่กล้า ที่เราสามารถสะสมท่านได้ ที่เราสามารถสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลของท่านได้นะครับ ยังมี ยังมีอีกเยอะ อาจารย์สายจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เรา ภาคภูมิใจอย่างพ่อท่านคล้ายพ่อท่านเขียวอย่างเงี้ย นะครับยังมีให้เก็บสะสมเยอะแยะไป อย่าไป ยึดติดกับไอ้พระที่เราไม่รู้จักเลย เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับพระเครื่องจังหวัดนครศรีธรรมราชถ้าเกิดเราเกิด มีปัญหาว่าเราดูไม่ขาดดูไม่ดูไม่ขาดดู ไม่รู้จะแท้หรือเปล่าเนี่ยเราก็มี สมาชิก หรือเพื่อนๆเรานี่สามารถที่เช็คให้เราได้สบาย นะครับอย่างไอ อย่างถ้าเกิดเรามีปัญหาพระในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย ไปหาไอ้ป้อม ไปหาไอ้ปานที่มันเลี่ยมพระอยู่ข้างวิกเก่านะ นี่สองคนนี้สายตาเฉียบมากให้เขาดูให้ก็ได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเช่าพระที่ มีปัญหาที่เราไม่รู้จัก เป็นของต่างจังหวัดจังหวัดอื่นๆเนี่ย มันจะเกิดปัญหาว่าไม่มีใครดูให้เราเราขาดได้แต่ถ้าเป็นพระของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย เราก็ให้เพื่อนๆเราเนี่ยที่ผมอ่านเอ่ยเอ่ยนามอะไรอย่างป้อมปานเนี่ยมันมันดูขาดนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพระหลวงพ่อทวดก็ต้องไอ้พจน์ นี่ดูฝีฝีฝี สายตานี่เฉียบเฉียบขาดมากทีเฉียบเฉียบขาดมากทีเดียวเลยนะ เนี่ยครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนี่ว่าถ้าเก็บสะสมแล้วก็ สะสมพระจังหวัดนครศรีธรรมราชดีกว่านะครับ มันจะเกิดความภาคภูมิใจ ในเอกลักษณ์ ความเป็นพระเครื่องของจังหวัดของเรานะครับ เอาละครับ วันนี้ต้องขอกราบลาเพื่อนๆ แฟนพระเครื่องจังหวัดนครศรีธรรมราชไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ โรคร้ายหายไปจากประเทศไทย ผมจะนำสิ่งดีๆมาเสนอแก่ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ